คำนวณความสูงลูกอย่างมีหลักเกณฑ์ค่ะคุณพ่อคุณแม่หลายคนก็จะกังวลว่าลูกเราจะสูงตามกรรมพันธุ์เราหรือเปล่าหรือจะตัวเล็กไปนะคะ เราก็มีวิธีคาดคะเนความสูงของลูกที่อายุ 18 ปีได้ง่าย ๆนะคะ ก็โดยการใช้ความสูงของคุณพ่อนะคะ บวกกับความสูงของคุณแม่นะคะ แล้วก็บวก 13 ทั้งหมดหาร 2 นะคะ แล้วก็ค่อยมาบวก 8.5 นะคะ อันนี้ในเด็กผู้ชายนะคะ ส่วนเด็กผู้หญิงนะคะ ก็ใช้สูตรเดียวกันแต่เปลี่ยนจากบวก 13 เป็นลบ 13 แทนนะคะ ค่ะยกตัวอย่างนะคะ คุณพ่อสูง 170 เซนนะคะ คุณแม่ 150 เซนนะคะ บวกกันก็คือ 320 เซนนะคะ เอา 320 นี้มาบวกกับ 13 นะคะ ก็จะได้ 333 ใช่ไหมคะ พอได้ 333 แล้วก็เอา 3 เอามาหาร 2 นะคะ ก็จะเหลือ 166.5 นะคะ เพื่อได้ 166.5 ก็เอามาบวกกับ 8.5 นะคะ ก็จะได้เป็น 175 แสดงว่าลูกชายเราตอนอายุ 18 ปีก็น่าจะสูงที่ 175 เซนติเมตรนะคะ แต่จะเป็นไปตามนั้นไหมก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณแม่ช่วยในเรื่องกิจกรรม activity ของลูกหรือเปล่า ก็คือ 1 อย่าให้ลูกนอนดึกนะคะ ควรจะนอนก่อน4ทุ่มนะคะ เพราะช่วง4ทุ่มถึงตี2เป็นช่วงที่ฮอร์โมนหลั่งนะคะ 2 นะคะ ทานอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบ 5 หมู่นะคะถ้าดื่มนมเป็นประจำนะคะ โดยเฉพาะนมจืดนะคะ ค่ะ แล้วก็ควบคุมน้ำหนักไม่ให้อ้วนจนเกินไปนะคะ และ 3 นะคะก็คือออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ โดยออกกำลังกายเน้นการลงน้ำหนักที่ข้อนะคะ เช่นบาสเกตบอล วอลเลย์บอลนะคะ เดินวิ่งนะคะ เท่านี้ความสูงของลูกก็จะเป็นตามกรรมพันธุ์เราแล้วค่ะ พบกันใหม่สาระดีๆ ฟังเข้าใจง่ายกับดรหนิงค่ะ